วันนี้นะคะเราจะได้มาพูดถึง iOS 7 ใหม่ที่เพิ่ง เปิดตัวกันไปเมื่อวันที่ 18 กันยายนนี้นะคะ iOS 7 มีลูกเล่นอะไรใหม่ที่น่าสนใจนะคะ คือมี หน้าต่าง Wallpaper เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ มี Wallpaper เพิ่มหลากหลายมากขึ้น แล้วก็เป็นตัว Wallpaper ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ ตัวนี้ก็คือการ ปิดปุ่มแอปพลิเคชันนะคะ คือดับเบิลคลิก 2 ครั้ง แล้วก็กดสไลด์ขึ้นนะคะ นี้เป็นการลบแอปพลิเคชันนะคะ กดหน้าจอค้างไว้แล้วสไลด์ลงก็คือจะเป็นการ search หาข้อมูลต่างๆ จากปกติเราปัด ไปทางขวา ก็จะเป็นการ search หา ข้อมูลต่างๆ ตอนนี้ก็คือเราปัดลงนะคะ ก็จะเป็นการ หา search หาข้อมูล กดสไลด์ขึ้นก็จะมีการตั้งค่าต่างๆ ตั้งบลูทูธ ปรับเปิดเสียง แล้วก็ ปรับ wallpaper ปรับความสว่างของหน้าจอได้นะคะ ไม่ต้องเข้าไปในตั้งค่านะคะ แค่กดปาดสไลด์จากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็มีโปรแกรม AirDrop ขึ้นมานะคะ ที่เป็นโปรแกรมสามารถแชร์ภาพส่งข้อมูลได้ทันทีนะคะ โดยผ่าน Wi-Fi หรือไม่ก็บลูทูธนะคะ ไอคอน photo เลยค่ะ คือ สามารถ ดูวันเวลาที่ถ่ายได้ แล้วก็ดูย้อนหลังไปเป็นปีได้ว่าเราไปถ่ายอะไรไปแล้วบ้างนะคะ แล้วก็เป็นตัวไอคอน Safari นะคะ ก็คือ ปรับใหม่หมดเลยนะคะ เราสามารถเปิดได้หลาย ๆ หน้าต่างพร้อมกันนะคะ แล้วก็ตัว iOS 7 ตัวนี้นะคะ เราสามารถลบแอป ลบบล็อก หรือว่าลบเบอร์โทรที่ไม่ต้องการออกได้นะคะ แล้วก็ สามารถกด ปัด ให้มันอัปเดตแอปอัตโนมัติได้ เราสามารถเลือกอัปเดตอัตโนมัติ หรือว่าไม่อัตโนมัติก็ได้นะคะ ในการอัปเดตแอปพลิเคชัน แล้วก็ตัวโฟลเดอร์นะคะ ในการรวมแอปพลิเคชัน ตัวนี้สามารถรวมได้หลาย ๆ หน้าโฟลเดอร์รวมกันได้เยอะมากกว่า อันเดิมนะคะ เดิมจะรวมได้แค่หน้าเดียวนี้เราสามารถรวมได้หลายหน้านะคะ ในการอัปเดต OS 7 นี้นะคะ แล้วก็ข้อเสียในการอัพ OS 7 นะคะ ก็คือ อัพไปแล้วเครื่องจะช้าลง แบตหมดเร็วนะคะ การเล่นเกมกราฟิกไฟล์ใหญ่ ๆ นะคะ จะทำให้เครื่องอืด แล้วก็บางครั้งในการเข้าหน้าไอคอนหรือหน้าเมนูสักพักหนึ่งแอปอาจจะเด้งออกเองอันนี้ค่ะ จะเป็นปัญหากับคนที่ใช้ OS 7 นะคะ ข้อดีของมันก็คือจะมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ